ย้อนกลับไปในยุคที่โลกยังไร้ซึ่งภาพถ่าย ผู้คนจินตนาการถึงการบันทึกช่วงเวลาสำคัญด้วยแสง วันหนึ่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก นักประดิษฐ์ชาวฝรั่งเศส นามว่าโชเซฟ นีเซโฟนีแยปส์ได้สร้างปรากฏการณ์ขึ้น เขาใช้แผ่นดีบุกผสมยางมะตอยฉาบแสง บันทึกภาพทิวทัศน์นอกหน้าต่างบ้านของเขาได้สำเร็จ นั่นคือภาพถ่ายภาพแรกของโลกที่ใช้เวลาเปิดรับแสงยาวนานถึง แปด ชั่วโมง ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นอันยิ่งใหญ่ของกล้องถ่ายรูป ต่อมาเทคโนโลยีก็ได้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด จากภาพขาวดำที่ต้องใช้เวลานาน ก็เข้าสู่ยุคของฟิล์มสี กล้องมีขนาดเล็กลง พกพาง่ายขึ้น ผู้คนเริ่มบันทึกภาพความทรงจำในชีวิตประจำวันอย่างแพร่หลาย ไม่ใช่แค่ภาพนิ่งอีกต่อไป วงการภาพยนตร์ก็ถือกำเนิดขึ้น ทำให้การบันทึกภาพเคลื่อนไหวกลายเป็นความจริง จนกระทั่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกได้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลอย่างเต็มตัว กล้องดิจิตอลเข้ามาแทนที่กล้องฟิล์มอย่างรวดเร็ว ภาพถ่ายถูกเก็บในรูปแบบไฟล์ ไม่ต้องล้างฟิล์มอีกต่อไป และแล้วจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็มาถึง เมื่อโทรศัพท์มือถือได้ไม่ได้ทำหน้าที่แค่สื่อสารอีกต่อไป but it transformed into a camera ในปี สองพัน โทรศัพท์มือถือรุ่น Sharp เจ เอช ศูนย์ สี่ ได้เปิดตัวออกสู่สาธารณะ เป็นโทรศัพท์เครื่องแรกของโลกที่มีกล้องถ่ายรูปในตัว ความละเอียดเพียง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ล้านพิกเซลเท่านั้น แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนวิถีชีวิตผู้คนไปตลอดกาล จากนั้นเป็นต้นมา กล้องในสมาร์ทโฟนก็พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ความละเอียดของภาพเพิ่มขึ้น เลนส์มีความหลากหลาย มีเทคโนโลยี เอ ไอ ช่วยปรับแต่งภาพ ถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น จนถึงขั้นที่สมาร์ทโฟนบางรุ่น สามารถถ่ายภาพคุณภาพสูงเทียบเท่ากล้องโปรได้เลยทีเดียว ทุกวันนี้สมาร์ทโฟนได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ผู้คนนับพันล้านคนทั่วโลกใช้สมาร์ทโฟนบันทึกภาพช่วงเวลาแห่งความสุข ความทรงจำสำคัญ และแบ่งปันเรื่องราวผ่านภาพถ่ายได้อย่างง่ายดาย สิ่งเหล่านี้เริ่มต้นขึ้นจากความใฝ่ฝันของนักประดิษฐ์ในอดีตที่ต้องการจับแสงไว้ และได้กลายมาเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน